ผมรู้สึกว่าแม่ฮันนี่ตัวนี้จะสิงร่างคุณแม่ประนอมเพื่อที่จะบอกโชคบอกลาภกับท่านผู้ชมนะครับเนาะ อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาครับ เอาละครับ วันนี้ต้องปังแน่นอนครับเอาเด้อแม่เอ้ยสิหายตัวได้กับสิงร่างแม่ประนอมบอกเป็นตัวโตเด้อแม่เด้อบอกให้เป็นตัวตัวเลย
อายไปอยู่ทางใด อาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะครับเนาะผมกะได้เข้ามาหาแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เพื่อที่จะนำโชคนำลาภนำตัวเลขเอาไปฝากเอาไปต้อนท่านผู้ชมครับ เอาละครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเพิ่นก็ให้อ่าสองตัวตรงๆครับเนาะเป็นวันที่แม่เสียชีวิตครับก็คือสองหกครับ เอาละครับสำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้ครับจะเป็นตัวไหนนั้นครับผมสิพาท่านผู้ชมละครับไปพบกับคุณแม่ ประนอมนะครับเนาะหรือว่าคุณยายปากแดงครับสวัสดีครับคุณแม่ประนอมครับ
จ้าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะงวดนี้กะคือสิได้ปังอีกเนาะ
ครับ อืมครับ
จ้าเพิ่นจะให้ในพวงมาลัยเหมือนเดิมสังเกตเอานะว่าแม่ฮันนี่เพิ่นจะให้กี่พวงเพราะว่า
ครับ อืม
ความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ขอไว้กะเฮ็ดตามที่เพิ่นขอเฮาขอเพิ่นได้เฮาได้เงินได้ทองเฮาก็ไปตามที่เพิ่นให้เฮามาเมื่อนี้กะบอกแม่ฮันนี่ศรีสารเอาโชคลาภให้พี่น้องทุกคนชาวไทยตอนนี้กะทุกคนก็ลำบากเนาะ
ครับ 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 แมน
เฮามองบ่เห็นแม่ฮันนี่กับปู่ดำเพิ่นมองเห็นภูมิเจ้าที่เพิ่นมองเห็น
แมน แมน
วันนี้เฮามาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่ง
แมน แมน
องค์พระแม่ธรณีตรงนี้ขอจงเปิดเทวดาห้าหูสีตาจงเปิดเจ้าที่เจ้าทางขอจงเปิดขอได้แต่สิ่งดี
ครับ
ร่ำรวย
ครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้คือทางยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสานี่แหละองค์พระแม่ธรณีวันนี้ลูกมาขอโชคลาภขอเงินขอทองขอเงินขอโชคลาภก้อนใหญ่ขอให้เป็นเงินเทวดาพระแม่ธรณี จ้า
เอาละคุณแม่ประนอมโค้งสุดท้ายมันนี่เป็นไงมีความมั่นใจบ่
มีความรู้สึกว่าสิได้ก้อนใหญ่อีกจ้ะฝันดีอยู่ก็คือว่าเพื่อนก็บอกว่าถ้าสัจจะและวาจามีจริงถ้าเฮาเว้าหยังกับแม่ฮันนี่สื่อสารกับปู่ดำปู่ยาปากแดงที่พูดไว้ถ้าทำความความสำเร็จมันก็ต้องสำเร็จถ้าเว้าแล้วเว้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆแบบชาวบ้านเขาว่าน่ะก็ไม่ได้เหมือนกัน
มั่นใจบ่ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ผีกับคนก็เหมือนกันนะคะ
อื
คำว่าผีดวงวิญญาณเขาก็มีสามสิบหกเนาะ
ม ครับ
ก็พูดถึงว่าเพื่อนก็บอกว่าเออเฮาได้แต่สิ่งดีงวดเมื่อกี้นี่กับเข้าเลขแม่ฮันนี่สีสาร
ครับ
ก็สองหกงวดนี้แม่ฮันนี่สีสารบอกว่าจะให้ปังอีกนะงวดนี้จะให้เฮงๆรวยๆเพื่อนบอกว่าให้ได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเพราะว่าทุกคนก็มองเห็นแล้วว่าความลำบากยากเข็ญกะสิเอาโชคลาภก้อนใหญ่ๆให้ทุกคนเดี๋ยววันนี้ปังๆ
อืม ครับ อืม ครับ ก็บ่แม่นสิมาขอเลขอย่างเดียวได้บ่นี่ จะขอพรจากแม่นี่ศรีอีสาน
จ้าได้
ให้เพิ่นคุ้มครอง
จ้าใช่ท่านจะบอกบอก
ประเทศ
ค่ะ
คุ้มครองชาวบ้าน
จ้า
และก็คุ้มครองทหารกล้า
จ้า
ที่ว่าอยู่ตะเข็บชายแดนให้เพิ่นปลอดภัยเนาะ
จ้า จ้านั่นแหละ
และก็ให้รบที่นี่ให้ชนะ
ให้ชนะ
ให้เด็ดขาดไปเลย
เป็นชัยชนะ ของประเทศบ้านเรากระจักสิจักปีอะไรที่อยู่ตรงนี้
อืม แม่น แม่น
อยู่ตั้งแต่ได้ยินพ่อแม่เพิ่นเล่าสงครามครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนาะตั้งแต่แม่เพิ่นเล่าให้ฟังแล้ววันนี้มาเจอรุ่นเฮาถ้าจะเรียกว่าเป็นสงครามเฮาก็ยังบ่แม่นว่าทั่วประเทศเนาะก็อยู่บ้านเฮานี่แหละเฮาก็อยากให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข
แม่น แม่น อืม แม่น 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 แม่น
มาจากพุ่นมานี่กะ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้ะ
แม่น เพราะว่าตอนนี้คนศรีสะเกษบ้านเฮาตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนัก
มีบ้านมีช่อง จ้ะเรื่องนัก
เดือดร้อนจริงๆต้องอพยพจากชายแดนกัมพูชาเข้ามาห่างไกลความปลอดภัย
การ ค่ะ ค่ะ
พี่มาฮอดศรีสะเกษพี่
ค่ะ
ขนย้ายสิ่งของพลุงพลังกับปอกกระเป๋าบางคนขนบ่ทันกะมาแต่โตก็มี
ค่ะมาตาโต
มาแต่โตก็มี
พวกยาวๆเออ
งัวควายไก่ เป็ด หมูหมาแมวกะขนมาบ่ได้
จ้ะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
จ้ะ
ก็ขอเพิ่งบารมีนี่ละแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ละ
ได้
ให้เพิ่นซอยดลบันดาลเนาะ
ค่ะ
ให้ ชาวบ้าน ตาดำๆแล้วก็เหล่าทหาร ให้เพิ่นปลอดภัย
จ้ะ
สิได้กลับไปอยู่บ้าน
แล้วค่ะ จ้ะ
ปกติคือเก่า
จ้ะ
เนาะให้สงบสุขเร็วๆแม่น
ต้องให้มันนาน จ้ะต้องให้มันนานต้องไปด้วยดีแม่นวาว
แม่น
ก็คือว่า
ก็ขอเอาใจเราทหารละ
ค่ะ
พอเฮ็ดหยังไดก็เฮ็ดไป
ค่ะ
จัดไป
เอาใจสู้
จัดหนักๆไปเลยสำหรับข้าแม่
จ้ะ จ้ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวจัดเต็มที่
จ้ะ จ้ะ
เอาละแม่ฮันนี่ครับวันนี้แม่ประนอมครับก็สิได้
จ้ะ
ทำพิธีแล้วครับ ขอโชคขอลาภและก็ขอให้ คนทั่วประเทศ ให้เพิ่นหมดหนี้หมดสินนำ
ค่ะ
อ่ะแม่ประนอมเอา
ประเทศ ไทยก็เดือดร้อนคือกันเนาะทำมาค้าขายยาก
แม่น แม่นค้าขายก็ยาก
เมื่อนี้กะนี่ล่ะโชคชะตาวาสนากะแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกำหนดมาให้แล้ว
อืม
ขอได้แต่สิ่งดีมากมีสีสุขขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยแม่นผู้ใดอยู่ใสอยู่ใสขอแคล้วคลาดและปลอดภัยพี่ๆทหารที่อยู่ตามชายแดนนี่ค่ะขอให้ทุกคนแคล้วคลาดและปลอดภัยขอได้แต่สิ่งดีชัยชนะ
ครับ
ปีนี้หรือเดือนนี้ให้ชนะประเทศเราให้ชนะจะให้ได้กลับขึ้นมาทุกค่น
ให้ชนะ จะได้ก็ให้แม ถ้าหากว่าวิญญาณแม่ยังอยู่กับคุ้มครองเลยเด้อแม่เด้อ
จ้ะ จ้านั่นแหละของ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภขอเอียงก็ได้กสินำสิ่งของต่างๆไปถวายให้กับแม่นี่ครับ
ค่ะมีนักของลำไยมีพวงมาลัย
ฮะ ครับกสิมีนี่แหละครับมาหลอกมาไล่นะครับเนาะสีแดงเจียงเป้งอ่าซึ่งแม่นี่เพิ่นมักครับมักสีแดงมันนี่เป็นโค้งสุดท้ายดีครับท่านผู้ชมครับ
สวยงามมากเลยจ้ะ
อือหือ
เอาภาพสบาแบกไปแบกให้ไปเลย
อ๋อครับเอาละครับตามคุณแม่ประนอมไปครับตามคุณแม่ประนอมไป
แบก ใส่กล้องให้หน่อย
ฮะวันนี้จัดให้แม่เต็มที่จัดให้แม่เต็มที่เลย
เอาน้ำ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับอะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับแต่วันนี้สามตัวตรงๆและสองตัวตรงๆต้องมาแน่นอน
ค่ะเมื่อนี้ก็มาขอโชคลาภกับองค์พระแม่ธรณีตรงนี้ตาแสงตะเกียงให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเหมือนแสงธูปและแสงเทียนนะคะไม่มีวันดับชีวิตคนเฮาก็คือกันให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขและร่ำรวยกับแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้ธูปดอกนี้ก็ขอให้ถึงดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงกับภูมิเจ้าที่ตรงนี้ดวงวิญญาณทุกดวงวันนี้มาเปิดโชคเปิดลาภกับแม่ฮันนี่ศรีสารเด้อมื่อนี้มาขอโชคลาภขอเงินให้ได้เงินของานก็ให้ได้งานขอโชคลาภให้ได้สามตัวตรงๆสองตัวล่างขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริง ปังเด้อ
ครับ
พูดตรงนี้นะคะ
เอาละครับเป็นธูปโชคธูปลาภนะครับเนาะเอาละครับโค้งสุดท้ายครับมาลุ้นกันที่ธูป
ค่ะวนกันที่ธูปจ้ะวนกันที่ธูป
ดอกนี้แหละครับ ดอกนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ จะปิดอย่าบังเด้อให้ได้สามตัวตรงๆที่เพื่อนบอกมาเอ่ยบอกมาให้ก็ให้เข้างวดนี้ให้ปังๆเฮงๆรวยๆขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขขอให้มั่งมีขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยมื้อนี้ทุกคนมาขอโชคขอลาภก็ให้ได้โชคได้ลาภของานให้ได้งานขอเงินให้ได้เงินขอให้พี่ๆพวกทหารกับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ใสมาใสไก่เพื่อนอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้จุดธูป โชคธูปลาภโค้งสุดท้ายจริงๆครับ
อืมโชคโชคลาภ
นี่นะครับเป็นธูปโชคธูปลาภโค้งสุดท้ายซึ่งกระเด็กทำการขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
อ่ะจุดให้แม่
อ่ะสามตัวตรงๆได้แม่เด้องวดนี้สามตัวตรงๆอย่าให้ผิดแม้แต่ตัวเดียวได้แม่เด้อ
สามตัวตรงๆนะ เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอบารมีตรงนี้เปิดขอให้ภูมิเจ้าที่ตรงนี้เปิดห้าหูสีตาจงเปิดขอได้สามตัวตรงๆสองตัวล่างขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริง เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากทางอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังให้รังน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนบุญบ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังชาวสวรรค์ น้องล่องเรือสุขเรือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล หักบ่ทิ้งพ่อทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจหักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนวุ่น ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ คราวไกลแม่มูลจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน น้องคนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อง คำว่าแม่เป็นแม่ที่ดีหรือพ่อกับแม่ก็เป็นผู้อุปการะลูกแต่ละคนหนึ่งสิงหานี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยขอให้คนอยู่ดีมีสุขอยู่ไซมาใส่กับศรีสะเกษเฮาเนาะเป็นแบบว่าเขตที่แบบอันตรายช่วงนี้ไปไซมาใส่ทุกคนกะ แบบหวาดกลัวหรือหวาดระแวงทุกสิ่งทุกอย่างแต่แล้วแล้วคนเราอย่าคิดไปเลยว่ามันอะไรมันจะเกิดเป็นวัฏจักรมันต้องหมุนมาหมุนเวียนกันมาหมุนมาเราจะต้องเจอเจอทุกสิ่งทุกอย่างอันใดก็สร้างเราเกิดมาเราต้องเห็นทุกอย่างเกิดมาชาตินี้เราต้องพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างและแล้วทุกคนก็อย่าคิดมากถ้าถึงมืออยู่ใสเข้ากับไปคือเก่าเนาะเราก็ถือว่า นี่แหละความเป็นและความตาย มันมาตลอดได้ทุกเวลา
ครับ
ออกมานอกบ้านจักจะได้กลับไปงานหรือบ่มื้อนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้จัก
ครับ
ก็คือคนทุกคนล่ะขี่รถออกมาจากนอกบ้านค่ำมาเฮาสิบ่ฮู้จักว่าเฮาสิกลับไปบ่บางครั้งก็ไม่ได้กลับไปกลับแค่ดวงวิญญาณแต่ทุกคนก็ไม่ได้ประมาทนะทุกคนก็บอกว่าเออหากแม่ฮันนี่ศรีสารทุกคนก็แวะเวียนมาไหว้มีเงินบ่มีเงินก็แวะมาได้เด้อมาไหว้ตรงนี้กับแม่ฮันนี่ศรีสารพวงมาลัยพวงนี้กับธูปอันนี้เราเอาให้ได้แต่ที่จริงเราก็ให้บอกว่าแต่ละคนก็ให้ยี่สิบบาทสิบบาทก็ได้ถ้าบ่มีก็บอกได้เราก็เอาให้ด้วยใจเนาะขอทุกคนได้แต่สิ่งดีคุณพระศรีรัตนตรัยหรืออยู่ในโลกนี้หรือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ขอให้คุ้มครองพวกพี่ๆทหารที่เป็นรั้วของชาติขอทุกคนปลอดภัย ยืนอยู่ตรงนี้เป็นพี่ชินบาร์เบอร์เพิ่งจะมาขอตลอดกับแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้มาขอโชคขอราบขอให้แม่ฮันนี่ศรีสารเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดราบเฮามองบ่เห็นดอกว่าเลขมันจะเข้าตัวไหนออกตัวไหนแต่ดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารที่เพิ่นเป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำแต่ตอนนี้เพิ่นก็เป็นเทพ เทพคือเทพไม่ใช่ว่าเทพเทวดาเป็นเทพเป็นเทพที่แบบว่ามาแผ่เมตตา เอ็นดูและสงสารถ้าคนเราพูดจริงทำจริงก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆพูดแล้วให้ต้องทำถ้าเว้าแล้วบอกตามความสัญญาก็เหมือนคนนี่แหละเว้าแล้วก็อืมเว้าไปเรื่อยๆเปื่อยๆแต่เราพูดแล้วเราก็ไปจริงๆพาแม่ฮันนี่สื่อสารกับดวงวิญญาณทุกดวงอยู่ตรงนี้ไปรับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าเลขเข้าสองหกเราก็ไปจังหวัดพิษณุโลกไปไหว้พระพุทธทินนาราชเราก็ไปหนึ่งวันกับหนึ่งสองหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเนาะเราก็ย้อนกลับมาแม่ฮันนี่ศรีสารหรือปู่ดำกับคุณยายปากแดงท่านก็บอกว่าเออปลื้มใจเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดราบองค์เทพเทวดาอยู่ตรงนี้ขอให้เปิดเทวดาจงเปิดห้าหูสีตาจงเปิดบัดนี้ใส่ตัวใดก็ขอให้ได้แต่สิ่งดี ดูเลขในพวงมาลัยนะคะวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้โปรดปรานทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่งคั่งได้ร่ำรวย
เอาละครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายนี้ครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ค่ะคำว่าแม่ ย้ำอยู่เสมอแม่รักลูกแม่ทุกคนก็รักลูกเหมือนแม่ฮันนี่ศรีสารก็รักทุกคนเป็นห่วงทุกคนขอทุกคนอยู่ดีมีสุขขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยเมื่อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ก็ขอได้สามตัวตรงๆสองตัวล่างที่ให้ตัวใดก็เอื้อนเอ่ยออกมา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าแม่ฮันนี่ตัวนี้จะสิงร่างคุณแม่ประนอมเพื่อที่จะบอกโชคบอกลาภกับท่านผู้ชมนะครับเนาะ อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาครับ เอาละครับ สาธุสาธุ เอาละครับ สังเกตครับท่านผู้ชมครับสังเกตคุณแม่ ประนอมหรือยายปากแดงนะครับเอาละครับ วันนี้ต้องปังแน่นอนครับเอาเด้อแม่เอ้ยที่หายตัวได้กับเสียงดังแม่ประนอมบอกเป็นตัวโตเด้อแม่เด้อบอกให้เป็นตัวตัวเลย
ลาเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววไอายสิพอ หลอกให้นางแต่งสุดสีโกโกไว้ค่อยท่าเท่าแก่มา แลมสองคำแล้วนะอายไปอยู่ทางใด อาย
เอาละครับหนึ่งเหมือนเดิมครับตัวเลขแล้วเนาะเป็นเลขหนึ่งครับชี้ขึ้นมาครับเป็นเลขหนึ่งครับ
ละสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำบ่ดอก ว่าเขาว่าใช้ไปมันสาวฝนวลจำขอนแก่น ลาสาวชุมแพ้ได้นังแงนคอยมาตั้งถึงเดือน
ครับ เป็นเลขสองครับเป็นเลขสอง ขอให้ตรงๆได้แม่เด้อ เป็นยังไงแม่
เอ้ยแต่ละคนแม่ฮันนี่สีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงภูมิเจ้าที่ตรงนี้เพิ่นบอกว่า ความสำเร็จและมุ่งมั่นคนเฮาบ่ได้มาได้ง่ายเหมือนอะไรก็ช่างที่ไปไหนมาไหนมันก็ไม่ได้ว่าใช้เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีไก่แสนไก่มันก็ยังไปเนาะไก่แสนไก่มันก็ยังไปล่างคนนี้พูดแล้วมันก็ยังไปงวดนี้ก็จะให้ทุกคนรวยๆเฮงปังๆขอวิญญาณของแม่ฮันนี่สีสารหรือปู่ดำกับคุณยายปากแดงหรือคุณเจ้าที่ตรงนี้ขอจงเปิด
ครับ ครับ ครับ
ถ้าจะเข้าตัวไหนเลขตัวไหนก็อย่าให้ไม่ติดอย่าบังเพราะว่าทุกคนเขาก็มองไม่เห็นคือดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่สีสารเพิ่นมองเห็นว่าวันไหนเลขตัวไหนจะเข้าหรือปู่ดำกับคุณยายปากแดงคุณเจ้าที่ตรงนี้จงเปิดคำว่าแม่ไม่เคยทิ้งให้ลูกลำบากคำว่าแม่รักลูกทุกคนขอให้ได้แต่สิ่งดีใครอยากมาขอโชคขอลาภขอเงินขอทองกับแม่ฮันนี่สีสารกับภูมิเจ้าที่ตรงนี้ขอทุกคนร่ำรวยขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขและร่ำรวยเมื่อนี้ก็แบกเงินก้อนใหญ่ๆโตๆนะ
ครับ
แต่ทุกคนให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขพวงมาลัยอันนี้ก็เอาขึ้นตัวได้ก็ไหลลงมา
ครับ
เอาขึ้นจังได้ก็ไหลลงมาตลอดเนาะ
ยังไงน้อแม่น้อ
อ้าวเอาขึ้นตัวได้ก็ไหลลงมาตลอดเนาะโอ้เลขมันเข้าเป็นเลขล่างบ่แม่ฮันนี่สีสารเอาขึ้นบ้าจังได้ก็ไหลลงมาตลอดไหลลงมาใส่แขนใส่มือเนาะวิสุทินเหตุวิจิตถ้าอยู่ตรงนี้จง
อื มส นั่นติล่ะ อ๋อ
บอกให้ทุกคนให้ร่ำให้รวยเป็นแม่ที่ดีคำว่าแม่นี้ ให้ลูกมีความสุขหรือทุกคนให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆ
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะอีกครั้งหนึ่งครับว่าแม่จะยืนยันตัวไหน จะเป็นตัวเดิมหรือยังไงครับ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าแม่นี่สิงร่าง คุณแม่ประนอมครับเพิ่นให้หนึ่งสองครับเนาะ มาดูรอบนี้ว่าแม่จะให้ตัวเดิมหรือว่าตัวไหนอีก เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นนอนเดียวดาย รักแต่เธอคนเดียวผูกว่าเจียวสัมพันธ์ทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง
สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ
หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง
เอาละครับให้สังเกตดีๆนะครับเนาะให้สังเกตดีๆพวงมาลัยครับยกขึ้นนะครับเป็นหนึ่งพวงแล้วเนาะเป็นหนึ่งพวง
ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้งยืนงง หลับคืนนั้นฝันประหลาด
ครับเป็นหนึ่งพวงครับอ่ะใส่คอแม่นะครับ
ที่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา
ครับ
เศร้าฝันใดสินอนหลับดีสอดเจงจังปางเดี๋ยวดูบ้างหรือฝันใดๆฝันไงบ่เศร้า
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แม่ฮันนี่ล่ำแล้วครับตอนนี้ สังเกตมือแม่ฮันนี่ครับ
ฝันว่าเจ้าเดียวหักเกี่ยวสั่งมันเป็นหยังสร้างฝันเอาหายหรือพี่ชายสร้างน้องไปมองสาวคุมบันทง
โอ้สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ฝันว่าหลงเขาหลายแท้ๆจริงบ่จังว่าเสียงน้องไปเคียงคนคอยคอยคู่
สองครับสองสองสอง สองสองหนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่ง
ขันบ่เอ็นดู
หนึ่งสอง อ่ะ
คงตายแน่คงตายแน่เออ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 ละนะ
สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าแม่ฮันนี่เพิ่นขับขานเสียงเพลงให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังครับ
จ้ะ
และเพิ่นก็ยกนิ้วไม้นิ้วมือบอกครับเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งครับเนาะ
ทีนี้เราก็มาดูเลขธูปกันเนาะ
ครับ
ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยนี่ค่ะเลขธูป
โอ้ เลขธูปครับตอนนี้กำลังจะโผล่ใช่ไหม เอาละครับท่านผู้ชมครับเลขธูป
ห้าสอง
มาแล้วเป็นศูนย์
ห้าสอง
ห้า สองจ้าป้า
ก็เป็นเลขห้องแม่ฮันนี่นะศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเป็นเลขห้อง
จ้าเลขห้องแม่ฮันนี่วันที่เสียใจจ้า
แม่ฮันนี่ ครับศูนย์ห้าสองครับเนาะ
จ้าศูนย์ห้าสอง
อ่ะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อนี้กะเพื่อนกะให้โชคให้ลาภทุกคนได้แต่สิ่งดีๆจะขึ้นจะลงหรือแต้มหนึ่งก็ได้นะขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยเมื่อนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จความมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอให้ปาฏิหาริย์จริงมีจริงขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งาน
สองหนึ่งนะครับเนาะสองหนึ่ง
ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆอ้าวขอล่างขอบนเนาะขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ประสบความสำเร็จความมั่งมีสีสุข
สองหนึ่งนี่คือเลขสองตัว ครับเป็นเลขสองตัว มีสามครับมีสามอะไรครับ
ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนับเอานะ
หนึ่งสองสามเป็นสามหกมีสามหกนะ โอ
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้มาให้โชคลาภขอให้ได้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสุขวันนี้มาขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าดวงวิญญาณนี้ลงจะมาลงมาเที่ยวเสี้ยวหนึ่งในวินาทีขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งาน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 ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยขอให้ปังปังเฮงเฮงนะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขขอทุกคนแคล้วคลาดและปลอดภัยขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
้ แสดงว่าแม่แถมให้ครับแม่แถมให้เป็นสามหก เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุ หนึ่งครับ หนึ่งสอง สามครับสามหกครับ สามหก สามหกหนึ่งสองสามหกนะครับเนาะ สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับยายปากแดงก็ได้เฮ็ดพิธีขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ
จ้ะใช่
อ่ะเดี๋ยวผมสิมาสรุปตัวเลขครับอ่าก่อนที่จะสรุปตัวเลขนะครับเนาะผมก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ใช่
อ่ะจงดลบันดาลนะครับเนาะให้ประชาชนคนไทยทุกๆคนครับจงมีโชคมีลาภและก็ให้มีความสุขและกะให้ปลอดภัยนะครับเนาะโดยเฉพาะแนวตะเข็บชายแดนก็ขอให้ทหารกล้าผู้อยู่แนวหน้าจงปลอดภัยให้ชนะข้าศึกในครั้งนี้สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาที่ศาลแม่นี่ครับมาวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆครับไม่ใช่มาขอโชคขอลาภอย่างนี้ครับแต่ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านอ่าจงปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะเอาละครับก่อนที่จะมาสรุปตัวเลขนะครับเนาะก่อนที่จะมาสรุปตัวเลขครับอ่าโค้งสุดท้ายนะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับที่มีความเมตตาครับที่มีความเมตตาและกะอ่าให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมและกะเพิ่นอ่าการได้แผ่บารมีนะครับเนาะเพื่อที่จะปกป้องอ่าคนไทยทุกๆคนนะครับเนาะให้มีความสุขครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสรุปนะครับเนาะสรุปครับสรุปซึ่งโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับเนาะเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว
จ้ะ จ้ะ
สองตัวที่สังเกตมือของคุณยายปากแดงครับอ่าผมคิดว่ามื้อนี้เพิ่นร้องเพลงเสียงขับขานสุดยอดจริงๆครับเพิ่นก็ยกนิ้วขึ้นเป็นหนึ่งกับสองครับเนาะเป็นหนึ่งกับสองและก็แถมให้อีกเลขสองตัวก็คือสามหก
จ้ะ
แม่นบ่ครับแมวน้องครับเป็นสามหกส่วนเลขทูปอือหือ
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสองครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะใช่
เลขสามตัวก็มีศูนย์ห้าสอง
ค่ะ
ส่วนเลขสองตัวก็มีหนึ่งสองกับ
จ้ะ
กับสามหก
จ้ะ
อ่าส่วนเลขสามตัวถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเด่นเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์
จ้ะใช่
หรือว่าสองศูนย์ศูนย์สอง
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชม
ใช่ ความสูญเสียก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคนเฮาก็ไม่อยากให้เกิด
ครับ
วันนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอโชคลาภสิ่งที่ฝันฝันเป็นจริง ขอกระดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่โตๆเด้อแม่เด้อมื้อนี้จ้ะทุกคนจะหวังพึ่งกับแม่ฮันนี่ศรีสารกับภูมิเจ้าที่ตรงนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ
สาธุสาธุครับ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio นะครับเนาะพร้อมกับคุณแม่ประนอมหรือว่ายายประแดงนะครับเนาะก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมครับ จงโชคดีสมหวังสมปรารถนาให้ถึงแล้ววันที่หนึ่งครับมื้อนี้ผมขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมกับคุณยายประแดงครับครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้าขอบคุณครับ